สวัสดีครับพี่น้องสาธุชนทุกท่าน ก็มาพบกับ เหตุเกิดวัดเชตวันมหาวิหาร ในตอนที่สาม แสงแห่งพระธรรม อันเป็นตอนสุดท้ายเป็นตอนจบนะครับ ขณะนั้นฝูงนกโผผ่านฟ้าอย่างเงียบงัน เมฆบางคลี่คลุมแสงตะวันไว้บางส่วน ทำให้ลานธรรมอยู่ภายใต้เงาอ่อนสลัว ชวนให้จิตใจน้อมเข้าใกล้ความวิเวก พระภิกษุหนุ่มอัญชลีบุตรเงยหน้าขึ้นอีกครา ดวงตาเขามีแววเปลี่ยนไป เป็นสายตาของผู้เริ่มตระหนักว่าเส้นทางแห่งการดับทุกข์หาได้อาศัยความรักใคร่หรือความเสน่หา แต่ต้องอาศัยปัญญา ความอดกลั้น ความอดทน และการเห็นแจ้งตามความจริง วัดพระวิหารเชตวันในวันนี้ไม่ใช่เพียงสถานที่ที่พระบรมศาสดาประทับสั่งสอนธรรมแก่เราภิกษุทั้งหลาย หากคือฉากแห่งการเปลี่ยนแปลงของดวงจิตอันหนึ่ง ให้กลายเป็นดวงจิตแห่งนักบวชแท้จริง ผู้พร้อมจะเดินบนหนทางแห่งโพธิญาณอย่างแน่วแน่มั่นคง และว่างจากพันธนาการแห่งตน แสงแดดลอดผ่านใบโพธิ์ลงมาถูกใบหน้าของอัญชลีบุตรพอดี ดวงหน้าเขานั้นสงบเย็น ไม่ใช่เพราะไม่มีสิ่งใดในใจ หากเพราะว่าเขายอมรับแล้วว่าทุกสิ่งในใจนั้นย่อมดับได้ด้วยปัญญาเท่านั้น สายลมวูบหนึ่งผ่านไป เงาใบโพธิ์ไหวไหว แล้วสงบลงอีกครา ธรรมชาติกลับคืนสู่ความเงียบงัน เช่นเดียวกับดวงจิตของอัญชลีบุตร ที่เพิ่งล่วงพ้นความไหวหวั่นในใจครั้งใหญ่เป็นครั้งแรก ภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่เล็งเห็นการสัมผัสอื่นใด ได้เท่าการสัมผัสแห่งสตรีเลย พระสุรเสียงของพระบรมศาสดายังสำทับขึ้นกลางลานศิลาแห่งเชตวันมหาวิหาร เสียงนั้นมิเหมือนสายฟ้าที่โถมฟาดท่ามกลางพายุ หากเป็นดังสายธารน้ำใสที่ไหลจากยอดเขาเบื้องบน รินรดใจผู้ฟังให้สงบเย็นโดยไม่ต้องไหวหวั่นอีกต่อไป ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โลกนี้มีสิ่งล่อลวงใจมากมาย แต่สิ่งใดเล่าจักเหนี่ยวรั้งจิตของบุรุษได้ยิ่งกว่ารูป เสียง กลิ่นรส โผฏฐัพพะ และความนึกคิด หากจิตยังมิได้ฝึก แม้เสียงใบไม้ร่วงก็อาจเป็นเครื่องพันธนาการได้ พระภิกษุอัญชลีบุตร ผู้เคยหวั่นไหวดังเปลวเทียนท่ามกลางสายลม บัดนี้ได้เงี่ยหูฟังอย่างแน่วแน่ ดวงตาเบิกกว้างในความสงบ มิใช่เพราะความฉงนสงสัย หากเพราะเขาเริ่มมองเห็นแล้วว่า สิ่งที่พระองค์ตรัสหาใช่เพียงคำสอนแก่ภิกษุ หากคือสัจธรรมที่เอื้อนเอ่ยแก่ทุกดวงจิตในโลกนี้ เขารู้แน่ชัดแล้วว่า ปาริยาไม่ใช่อุปสรรคแห่งทางธรรม แต่เป็นเงาสะท้อนของจิตใจที่ยังหลงในสิ่งที่ชอบในสิ่งที่ชัง สิ่งที่เคยตรึงไว้ไม่ใช่ใบหน้าของหญิงสาว แต่คือความปรารถนาในใจตนเองที่ยังมิได้รู้เท่าทัน พระภิกษุอัญชลีบุตรจึงน้อมจิตลงกราบอย่างช้าๆ มิใช่เพียงต่อพระบรมศาสดา แต่ต่อสัจธรรมที่เพิ่งปรากฏชัดในตนเอง ณ เชตวันมหาวิหารแห่งนี้ ณ ลานธรรมอันนิ่งสงัด เสียงพระธรรม ยังดำรงอยู่ทั้งในอากาศ ในแผ่นดินและในใจของผู้ฟัง และเมื่อผู้ใดเงี่ยหูฟังอย่างแน่วแน่ แม้เพียงประโยคเดียวแห่งพระสัทธรรม ก็อาจเปลี่ยนเส้นทางแห่งกรรมทั้งชีวิต ให้กลับคืนสู่เส้นทางแห่งมรรคผลโพธิญาณ